เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเกม Dragonball Z Dokkanbattle นะครับวันนี้ผมจะมาโชว์ศักยภาพของทีมซามัสหลังจากกิจกรรมเวอร์วายเนี่ยกำลังจะจบลงแล้วเพราะเดี๋ยวตู้กาชาตู้ใหม่ก็จะมาและติดต่อกันแล้วก็คือถือว่ามันจะปิดกิจกรรมเวอร์วายปีนี้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับก็เมื่อวานนี้ได้โชว์คลิป LR Goku Rose EZA เข้าไปใช่ไหมก็คือหลายคนนะครับประทับใจมากเลยเพราะว่ามันก็ชูโรงด้าน damage ที่มันแบบเด่นอยู่แล้วให้มันเด่นกว่าเดิมแล้วก็เรื่องจุดอ่อนต่างๆก็ถูก buff ขึ้นมามากขึ้นถึงแม้มันจะไม่ถึกขึ้นมาแบบรับอะไรได้สบายขึ้นแต่มันก็ถึกขึ้นมามากพอแล้วของตัวละคร damage ที่แรงมากๆตัวหนึ่งนะครับก็วันนี้ ผมจะมาส่งท้ายกิจกรรมเวอร์ไวกับการใช้ทีมซามัสนะครับหลังจากเวอร์ไวจบลงไปแล้วเนี่ยลงกับด่านซามัส Red Zone ก็คือจับแม่งมาตีกันเองแล้วเป็นการเล่นแบบว่าใช้ตัวช่วยอย่าง support mem อันใหม่เนี่ยที่มันเพิ่ม ATK Defense 10% 7 turn เนี่ยให้กับตัวละครในแคทเวอร์ไว Chaos ด้วยก็คือพวกซามัสโกคูแบ็กเนี่ยติดในแคทนี้อยู่แล้วทำให้มันก็แบบว่าได้ mini buff นิดนึง 10% ในการเล่น 7 turn แรกเนี่ยมันจะเก่งกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมก็ไม่แน่ว่าไอ้ buff 10% ตรงเนี้ย อาจจะทำให้ LR Rosie ของเราตีแรงขึ้นมามากกว่าเดิมจากคลิปรีวิวก็ได้ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะผมก็จะยืมเพื่อนเป็นตัวซามัสดาวรุ่งแล้วก็ไอเทมวิสนะครับหน้าตาทีมก็ประมาณนี้จะไม่มีโกคูแบ็กม่วง TUR นะอย่างรู้กันก็คือมันเก่งกับตัวดีอ่ะเพราะว่ามันก็เป็นทางเลือกตัวหนึ่งนะครับ ในการเล่นทีมซามัส คืออย่างที่ผมบอกไปผมไม่รู้ผมเคยบอกไปแล้วแหละว่าไอทีมซามัสตอนเนี้ยคือแม่งมีทางเลือกในทีมค่อนข้างจะเยอะอยู่นะไม่ใช่ไม่เยอะนะมันอาจจะไม่แบบว่าไม่ได้มีตัวละครให้เราเลือกเล่นเท่าทีมคูลเลอร์แต่ว่ามันก็แบบว่า ไม่ใช่แบบว่า ถ้าเกิดว่าคุณขาดตรงนี้ไปเนี่ยคุณทำทีมซามัสไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคุณอาจจะขาดตรงนี้ไปแต่ว่าคุณมีสมมติคุณขาดซามัสม่วง LR อย่างเงี้ยไอตัวซามัส LR ที่มันเป็นตัวเก่านะครับคุณขาดไปถามว่าเล่นซามัสแบบได้สมบูรณ์ได้ไหมก็เล่นได้นะใช้ตัวอื่นเล่นแทนก็ได้นะคุณมีโกวาสคุณก็เล่นได้คุณได้ซามัสตัวเก่าก็เล่นได้ซามัสฟ้าซามัสม่วง EZA ก็มีก็เล่นได้นะครับคือซามัสเหลืองข้างตู้เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะ คือทางเลือกมันเยอะอย่างที่บอกไปนะครับมีตัวหลายตัวให้เราเลือกเข้าทีมเลยแต่ว่าหลักๆก็คือขาดไม่ได้ก็คือซามัสเขียว LR ตัวใหม่นี่แหละนะครับมา เปิดมาก็ค่อนข้างจะดี turn นี่สวยเลยเปิด turn นี่สวยเลยนะมาลองดูกันนะครับอันนี้คือ Support Memory นะครับโกคูแบ็กกับซามัส ซึ่งมันก็คือคนเดียวกันนั่นแหละ <laughs> มาสามัคคีชุมนุม แล้วดูแม่งมองหน้ากันแต่อันนี้สวยนะผมว่าภาพแม่งชัดจัดเลยเว้ยแล้วก็กอดกันนะครับ รวมกันเป็นหนึ่งแม่งกอดตัวเองโคตรโรคจิตนะโอเคครับมาเราจะได้ buff 10% จาก support mem เมื่อกี้นะครับ buff ATK Defense 10%เพิ่มขึ้นมาอย่าดูถูก 10% ตรงนี้นะส่งผลสำคัญเหมือนกันนะครับมันก็คงไม่สำคัญถึงขั้นพลิกเกมหรอกแต่ว่ามันส่งผลต่อพวกตัวเลข damage ของตัวละครแรงๆเหมือนกันเดี๋ยวมาลองดูอย่าง LR โรเซ่เป็นตัวอย่างนะครับ โอเคเดี๋ยวให้สามารถเราไปเล่นช่องหนึ่งอย่างนี้แหละ แล้วก็เก็บ ไม่ได้ท่า18คิว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็โรเซ่เราก็นี่ครับเก็บไปเลย ถ้าเกิดว่าเราเก็บได้เราขาดแค่3คีถึง24คีตรงเนี้ยถ้าเราขาด3คีใช่ไหมครับแล้วมันจะได้24คีพอดีเนี่ยเวลามันเริ่มโจมตีเธอเนี่ยมันเด้งเป็น24คีให้คุณเลยเพราะว่าความสามารถมันมีการบวกไอ้นั่นอยู่มันมีการบวกคีอีก3คีถ้าหากว่าไอ้ตัวโรเซ่เนี่ยเก็บ18คีได้ก็คือจะบวกทันทีอะไรแบบนั้นก็เลยแบบว่าเรากะจังหวะได้ว่าอย่างเงี้ยได้24คีแน่นอนบางทีเนี่ยไม่จำเป็นต้องเก็บให้ครบแบบ24คีใน turn ก็ได้นะรอให้มันแบบว่าโจมตีก่อนเดี๋ยวมันค่อยเห็นผลนะครับ โอเคโดนเตะเจ็บอยู่เพราะว่าไอตัวโรเซ่มันโดนดักหน้าเจ็บมากอยู่แล้วตัวมันจะถึกหลังยิงอ่ะและตัวแม่งบางไงเปิดมา defense แสนเดียวอย่างเงี้ยก็โดนแรงอยู่แล้วไม่แปลกนะ ผมต้องใช้ item ป้องกันไงถ้าไม่ใช้ก็อีกเรื่องเลยแหละ300,000กูว่า โอเค15ล้านนะครับผมตัดไปฮะไม่มี sup 15ล้าน ผมจำได้ว่ารอบก่อนไม่มี sup มัน14ล้านนะอันนี้15ล้าน9แสนนะครับ เห็นไหมว่าแค่ 10% กับตัวละคร damage อย่างเงี้ยมันมีผลสำคัญมากเพราะว่าไอตัวโรเซ่แม่งมีการบวกพลังอะไรของแม่งแยกก้อนแยกเยอะเหมือนกันนะมันบวกเปอร์เซ็นต์เยอะอะมันก็เลยแบบว่าถึงแม้จะเพิ่มมาแค่ 10% ตรงเนี้ยแม่งก็ทำให้ damage แม่งไปไกลแล้วนะครับผม ตอนแรกจำได้คลิปรีวิวเราตี14ล้านอันนี้แม่ง15ล้าน9แสน แรงขึ้นเยอะนะทำเป็นเล่นไปโอเค โอ้ สามารถเหลืองเรามั่นใจว่านายจะหลบได้จัดไปสามารถเหลือง โอเคเมื่อกี้ซามัสเหลืองทำการหลบไปแล้วนะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับซามัสเหลืองตัวข้างตู้ตัวใหม่นี้เนี่ยเวลามันหลบการโจมตีได้เนี่ยมันจะสามารถ support คิให้กับเพื่อนได้เป็นเวลา2 turn นะถ้ากับว่ามัน support คิเผื่อ turn หน้าก็คือ turn นี้แหละนะเพราะเมื่อกี้มันหลบไปใช่ไหมล่ะก็ sup คิ2 turn turn เมื่อกี้กับ turn นี้ดังนั้นก็คือ LR Rose ของเราจะได้ไม้ตายง่ายกว่าเดิมเยอะถึงแม้คุณจะไม่ได้ Final Blow ก็ตามก็ยังคงได้แบบ24คิแบบง่ายๆเลยนะครับ มาเดี๋ยวมาลองดูกันรอบนี้นะครับรอบนี้จะมี support ด้วยนะแต่ว่าความตายที่แบบน่ากลัวมากเลย <laughs> มี support ก็จริงแต่ว่าน่าตายมากเลยว่ะต้องใช้ item อีกแล้วอ่ะจริงแม่งเอ้ยชิบหายแล้วแล้วถ้าไปเจอ phase สีเหลือง phase สุดท้ายแล้วโกคูแบล็กม่วงกูจะไหวไหม โดนเตะทีเดียวนี่ อันตรายมากเลยนะต้องรอยิงไม้ตายค่อยแทงอย่างเดียวเลย โอเค มาครับทุกคนเราก็ไปลุยกันเลยฮะรอบนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับเราขาดแค่3คีโจมตีปุ๊บมันเด้ง3คีให้เราแน่นอนตรงนี้ก็สบาย รอบนี้ damage น่าจะไปหลัก20ล้านผมเชื่อว่าน่าจะถึง นะครับ เพราะว่าไอ้ buff จากตัว support 50% เนี่ย คือแบบมัน ATK ตั้งต้นมันเยอะ ขนาดแบบความแตกต่างระหว่างมี support mem 10% กับไม่มีเนี่ยมันยังให้เราเห็นว่ามันต่างกันเป็นหลักล้านเลยนะหลักล้านกว่าๆเว้ยแล้วแบบพอมี support 50% มาให้อย่างเงี้ย มันจะไม่แรงได้ยังไงอ่ะ มันก็ต้องน่าจะไปสักหลักแบบ20ล้านแหละมั้งไม่น่าต่ำกว่า17ล้านผมให้เลยว่ายังไงก็ประมาณนั้นประมาณ18ล้านอ่ะ18ล้าน20ล้านประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันฮะ โดนเตะหลักแสนจากตัวม่วงตัวแดงโดนเตะหลักแสนเช่นกันนะครับแม่งพอกันเลย19ล้านมันไหมเกือบ20ล้าน <laughs> support ตัวเดียวนะครับ19ล้านนะฮะแถมมีการันตีเบิ้ลตามมาอย่างให้เรารู้กันโอ้โหแล้วเบิ้ล10ล้าน พระเจ้าช่วยกล้วยตากจริงๆฮะ ดูกี่ทีก็แรงนี่คือแบบอันนี้เรียกได้ว่าเป็นคลิป showcase รอบ2ก็ว่าได้นะ เผื่อใครยังไม่หนำใจไงไอเจอด่าน7ปีมันตีง่ายตีจบง่ายไปเนี่ยเล่นด่านแม่งเองแล้วกันด่านตัวร้ายเลโซนหนักๆเลยเนี่ยอะ ตีกันเองเนี่ยมา <laughs> นะครับโหดจัดจริงโหดจัดจริงๆถ้ามี support 2คนนี่จะหนักกว่านี้นะครับ น่าจะไปหลัก22 23ล้านได้คิดว่าผมว่ารอบนี้น่าจบเกมได้นะ แต่ประเด็นก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ให้ตัวโกคูแบ็ก LR เรา Final Blow เนี่ยมันจะตีคิไม่ได้ไงแล้วพอไปเจอ phase ต่อไปเนี่ยมันเป็นเจอซามัสหน้าเน่าสีเหลืองแล้วซึ่งอาจจะอันตรายมาก แต่ตอนนี้ประเด็นก็คือทีมเราไหวอยู่นะครับแต่มันจะตอนเนี้ยหลังจากจบ phase นี้ได้นะมันจะไปน่ากลัว phase ต่อไปที่เป็นตัวซามัสหน้าเน่าสีเหลืองเพราะว่าโรเซ่มันจะตีไม่เข้าครับ เราต้องให้โรเซ่เรา Final Blow ให้ได้ก่อนซึ่ง ไม่รู้จะได้ทำอย่างนั้นก่อนหรือเปล่าไง แต่น่าจะได้ปะเพราะว่าซามัสนี่เป็นสีเขียวกับ LR โกคูแบ็กก็เขียว หน้าตีไม่เข้าถ้ามันไม่คีโอ้โหจะบอกไม่มีคีแม่งคีให้กูเลยชิบหายแล้ว โรเซ่ถ้าเกิดว่า LR โกคูแบ็กด้านหลังสุดเนี่ย มันตีเท่าไหร่วะเดี๋ยวก่อนขอดู damage มันก่อนแล้วกันถ้ามันตีไม่คีเนี่ยอาจจะยังฆ่าไม่ตายแต่มันผมเกรงว่า phase แรกเนี่ยน่าจะไปก่อน <laughs> คือจะกะให้โกคูแบ็กได้ Final Blow ก่อนไง8ล้านโอ้โหถึงแม้จะไม่คีก็น่าจะตายแหละมั้ง8ล้านเนี่ยไม่น่ารอดว่ะ อุ้ยตีไม่เข้าเลยด่านแม่งตี8ล้านแพ้ดังสีแม่งตีเข้าเหลือหลักศูนย์ <laughs> โอเคลืมไปว่าไอ้ด่านซามัสแม่งมีความกวนบาทาที่ว่าถ้าเราตี damage แบบแพ้ทางสีหรือว่าตีเบาอะไรเงี้ยแม่งจะตัด damage ทั้งหมดอ่ะเป็นหลักศูนย์ทันทีโอ้โห thank you very much นะครับท่านซามัส ท่านเทพนะโอเคมา ก็ตามหลักการนะครับถ้าอยากเล่นชนะก็ให้พี่แก Final Blow ไว้แล้วก็ผมจะจัดแบบ กับคนละกรณีที่ว่าคลิปที่เราทำไปเมื่อวานคือคลิปรีวิวไงแต่ว่าอันนี้คือคลิปเล่นผ่านด่านดังนั้นตามความเป็นจริงก็คือแล้วก็ควรให้ซามัสเหลืองเล่นวนช่อง3มาแหละถูกแล้วนะครับแล้วก็ให้โรเซ่ปิด job ไปนะ รอบนี้ปิดฉากอย่างสวยงามนะครับอันนี้โชคดีที่ว่าแบบว่าแม่งไม่ได้ตีดักหน้าเรามามันไปตีหมูช่องสุดท้ายเลยถือว่าเราโชคดีแค่ไหนแล้ว ถ้ามันตีดักหน้าเรามานี่เราแตกนะครับผม10 ล้าน ตายไหมตายอยู่โอเคเนี่ยครับได้ Final Blow แล้วทีนี้ก็พอมันกลับมาครั้งใหม่เนี่ยก็จะได้โอกาสในการคี 50% ก็เผื่อมันติดจะได้แบบ กระชากเลือดไปเลยหายไปสักหลอดนึงได้นะครับเลือดเรามี 600,000 นะเรามีเลือดตันเต็มหลอด 640,000 โดนเตะธรรมดาไงไม่เข้าแล้วแหละแต่ว่าโดนไม้ตายเนี่ยจะเข้าเท่าไหร่โอเคไม่ใส่ดักหน้าซึ่งดีแล้วนะครับ damage 9.4 ล้านอันนี้ก็ไม่น้อยหน้านะเก่งแบบไม่มีเงื่อนไขนี่ครับผมตี9 ล้านเล่นช่อง1มีการันตีเบิ้ลตามมา stack damage 30สุดยอดจริงเอ้ย stack 20นี่หว่าลืมไป มันเพิ่มทั้ง ATK Defense นะเพิ่มต่อการตีไม้ตาย 20% 20% แบบ stack เรื่อยๆโคตรโหด เนี่ยไม่ใส่ไม้ตายฮันแน่ คือถ้ามันใส่ลงซามัดฟ้าหลังยิงไป2 ครั้งมันจะไม่น่าเข้าแรงไงแต่แม่งไม่ยอมใส่อ่ะไม่ใส่ช่อง2ด้วยอ้าวชิบหายแล้ว มันจะใส่โรซี่แดงเหรอ ขอร้องพี่ ไม่เอา อุ้ยรอดตายแล้วกู <laughs> ฮ่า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 มา ได้รับเปิดโดเมนเอาตัวรอดแล้วครับผมจังหวะนี้ <laughs> ต้องเอาตัวรอดเป็นยอดดีแล้วครับนะไม่งั้นไม่ไหวว่ะต้องช่วยเพื่อนช่วยทีมหน่อยแล้วกันเพราะดูทรงเนี่ย น่าจะตายอยู่ดีนะถึงแม้จะมีโดเมนช่วยหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะจริงๆโดเมนมันไม่ได้มีผลกับตัวร้ายไงมันส่งผลให้ว่าพอเป็นร่างซามัสร่างผีกระสือเนี่ยมันช่วย support defense ให้เพื่อนได้แค่นั้นแหละแต่ว่าที่เหลือก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะครับผม อย่างน้อยก็ถือว่าเอามา support defense แล้วก็เอามาอมตะในช่วงช่องหนึ่งแล้วกัน คือผมก็กำลังคิดนะว่า ยังไงโรเซ่กูก็แตกว่ะ คือมันเป็นสีเหลืองครับแล้วด่านเนี่ยคุณก็รู้ว่ามันตีแรงแค่ไหนมันตีแรงจริงๆเว้ยมันตีแรงมากมันแพ้ทางสีแล้วแม่งด่านแม่งตีแรงผมไม่เหลือ item ป้องกันด้วย Here we go again ก็ สามารถเขียวเก็บบอลซับเพื่อนไปเนาะปั๊บ defense ก็190,000ของโอ้โหตอนแรกกูจำได้ว่า defense โกคูแบ็คเขียวมี 390,000 ไอ้เหี้ยโกคูแบ็คกระสือมันสามารถกระสือเก็บ support ให้กับทีมทีเดียวนี่ defense โกคูแบ็คเขียวเป็น 550,000อะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โห เยอะมากนะครับโอเคมาทุกคนก็อย่างน้อยเนี่ยถึงแม้ถ้าเกิดผมจะตายใช่ไหมอย่างน้อยทุกคนจะได้เห็น damage ของโกคูแบ็คของเราก่อนนะครับ แต่ก็ต้องเสียดายว่ารอบนี้ไม่มี support นะมีแค่ลิงก์อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ว่าก็อย่างน้อยเราก็คือ Final Blow มาแล้วนะครับเราก็ลุ้นโอกาสคีได้ ผมว่ามันก็มีสิทธิ์ที่จะรอดได้นะถ้าเกิดว่ามันไปลงไม้ตายช่องแรกนี่แหละแต่เหมือนจะไม่ลงทันทีนะไม่ลงจริงๆด้วย15ล้านนะครับ ติดคิไหมมาลองดูกัน15ล้าน9แสน หายแชนจงบังเกิดไม่ติดเบิ้ลการันตี9ล้านเบิ้ล9ล้านคีก็เอานะเพราะมันก็แรงอยู่ดีแหละเบิ้ล9ล้านเนี่ยไม่คีเลยไฮแชนกูหายโดนเตะดอกละ อู้โดนเตะไม่ไอ้เหี้ยมันจะลงไม้ตายถูกคนทำไมเนี่ย โดนเตะไม่เข้าเลยแต่โดนไม้ตาย1.4 ล้านจะเหลือเหี้ย <laughs> คือถ้าแบบถึงมันถึงขั้นที่ว่ารับ damage ธรรมดาของซามัสเหลืองแบบไม่มี item ช่วยกันได้นี่ก็ถือว่า เก่งๆนะ แต่ไม้ตายเนี่ยคนละเรื่องกันเลยคือไม้ตายกับการตีปกติเนี่ยอย่าหาเปรียบเทียบกันนะครับมันคนละโลกกันเลยครับ เอาละครับตอนนี้กำลังเริ่ม phase ที่2อย่างเมามันนะครับคือตอนนี้ผมเหลือ item ใน turn นี้อยู่ turn สุดท้ายแล้วของ item วิสนะซึ่งหมายความว่า turn หน้าเนี่ยผมจะหมด item พอดีก็เดี๋ยว มาลองดูว่าผมจะแก้มือจากมันได้สำเร็จไหมนะเพราะจริงๆไอ้ด่านซามัส phase เนี้ยไม่ได้ถึกนะ มันแค่แรงแรงแบบแรงมากๆแต่ว่ามันผมว่าด่านแรกอะยังมีความน่าปั่นป่วนกว่าที่ว่าแม่งมีลด damage เหลือศูนย์ไงแต่ด่านเนี้ยถ้าเราตีแรงมากพอเราตีติดคีบ่อยๆเนี่ยมันก็ ผมว่าก็มันดูเปราะกว่าด่านแรกอะผมว่านะเนี่ยคุณดูอย่างตัวแดงตีดิก็ถือว่าเข้าเยอะนะ ขนาดไม่คีหรืออะไรนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวมาลองดู turn หน้ากัน นะคือเหมือนเดิมนะ LR โรเซ่เราก็ได้ทำการ Final Blow เรียบร้อยนะครับลุ้นโอกาสคีโอ้โอ้โอ้ขนาดกูมี item ป้องกันนะเมื่อกี้น่ะพระเจ้าช่วย active กัน3คนเลยกูทีนี้ <laughs> มา ผมว่านะโรเซ่ม่วงต้องได้ active แล้วแหละเพราะว่าในคลิปรีวิวเราไม่ได้โชว์ไงเรามาโชว์คลิปนี้ดีกว่าทุกคนนะครับไป
この痛みがまた俺を強くする。神の怒りの強さがいかほどのものなのか。その身に刻み込め。
มาถือเคียวแล้วนะครับก็เท่ากับว่าตอนนี้คือพี่แกก็ เต็มที่กับชีวิตเลย turn นี้ก็คือเป็น free turn ของเขานะแต่ว่า damage อย่างที่ผมได้คิดเลยว่ามันก็คือเหมือนกับพวกร่างลิงยักษ์แหละมันก็ไม่ได้แรงมากหรอกแต่มันถือว่ายิงแก้ขัดได้นะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมันตีเข้าสีเว้ยและมันตีหลัก3 ล้าน 7เนี่ยอ่ะก็ยอมรับว่าเลข damage มันก็เบาแต่บางทีเนี่ย3 ล้าน 7ตี3ครั้งแล้วตีเข้าสีรวมกันแล้ว damage ต่อ turn ไม่แย่นะเพื่อแบบว่าเอาไว้แบบมันใช้เอาไว้แบบปิดฉากหรือว่าเอาไว้หนีตายได้เหมือนกันอย่างเงี้ยโดนไม่ตายก็ไม่เจ็บไม่คันนะครับเท่ากับว่า turn นี้เราฟรีเลยทำ3 ล้าน 7 3รอบตีเข้าสีอย่างน้อยผมว่ามันก็ได้สัก ครึ่งหลอดของหลอดหนึ่งไหมก็ได้อยู่นะ ได้ทำ damage ก่อนนะกลับล่างเลยเห็นไหมแป๊บเดียว <laughs> เหมือนมีเป็นของเล่นเฉยๆไม่ได้มีไว้ทำอะไรเลยแบบนิดเดียวจบเลยฮะง่ายๆสั้นๆดีนะครับโอเคมาเราก็ตามด้วย active ของซามัสเขียวเช่นเดิมเนาะเช่นเก่านะครับ จะได้ support defense ให้กับพวก2ตัวด้านหลังด้วยเพราะว่าแม่งบาง item ทั้งหมดแล้วด้วยไงแล้วเลือดเราเหลือนิดเดียวครับเราไม่เหลือเลือดด้วยซ้ำจังหวะนี้ตายเหมือนเดิมป่าวะกูว่า ไม่น่ารอดตายเหมือนเดิมแน่เลยมาเก็บบอลตรงนี้ไป support ให้กับทีมทั้งหลาย ฝับแล้วก็เดี๋ยวซามัสฟ้านี่แปลงร่างจะดีป่าวะ เฮ้ยผมว่าดีผมว่าดีผมว่าดีอยู่ เพราะว่าซามัสฟ้าหลังยิงก็คงมีความถึกระดับหนึ่งแหละมั้งไปครับ active ซามัสฟ้าตามไป แล้วก็โรเซ่ก็เล่นช่อง3ไปอะไรเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ได้แบบโดนโจมตีแค่2ทีนะโอกาสโดนไม่ตายน้อยสุดแล้วนะครับแต่ก็ไม่แน่อาจจะดวงซวยโดนเหมือนเดิมก็ได้มา ไม่น่าจะตายกันเท่าไหร่ ถ้ามันลงไม่ตายช่องแรกจบเลยเว้ยผมจะได้แบบว่าฟินๆกันไปจบสาเหตุการตายทุกอย่างเลยครับเพราะว่าคิดว่าซามัสฟ้ากับโรเซ่เนี่ยมันรับการโจมตีปกติสบายอยู่แล้วขอเขาว่าแม่งลงไม้ตายใส่ไอ้ซามัสผีกระสือเนี่ยจะได้แบบชัวร์ๆเลยว่าเรารอดตายแล้วเรา make sure เลยครับผมมา ลงมาไม้ตายใส่ลงมา ไม่ใส่เฮ้ย เอาอีกแล้ว เฮ้ยเกมซาท้ากึ๋น13 ล้านไป เอาหน่อยเว้ยต่อยตัวเองแม่งบางอาจไม่ลงไม้ตายช่องแรกต่อยแม่งเลยไอ้เวนเบิ้ล15 ล้านทำเป็นเล่นโคตรแรง เดี๋ยวมีเบิ้ลตามอีกรอบจากการในนั่นใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรวะจาก passive มันอีกรอบนึงก็มาครับเป็น17 ล้านเอ้ย มึงบังอาจต่อยกูรอบที่แล้วกูต่อยคืนบ้างต่อยตัวเองนะครับคนบ้าต่อยกันเอ้ยมามึงต่อยกูกลับดิกล้ามาล่ะมากล้าเปล่ากล้าโถ่เอ้ยกระจอก <laughs> ดูโกคูโรเซ่14 ล้านติดคีโชว์ไปน้อง ให้มันรู้ว่ากูก็คีได้ปาบเห็นไหมไม่คีติดเบิ้ล8 ล้านเดี๋ยวก็คีรอบเนี้ย บอกเลยว่าผมรอดแล้วผมเชื่อเลยว่าผมไม่โดนไม้ตายทิ้งท้ายแน่นอนมันไม่น่าจะขนาดนั้นหรอกเห็นไหมโอ้สบายแล้วต้องให้ด่าว่ากระจอกโอ้โหนะ toxic แต่กูทีนี้มา <laughs> จบด่าได้นะครับคือไม่ใช่เก่งรอแล้วแบบว่ากูโดนไม้ตายแน่เลยกูโดนไม้ตายช่อง3นี่ไงกูได้มุกตลกอีกแล้วเนี่ยกูได้เอาฮาแล้วกูได้จบคลิปแบบฮาๆอีกแล้วไงสรุปไม่ใช่ป่ะมัน ไม่ใช่อย่างที่ผมคิดนะก็ถือว่าดีแล้วนะครับผม ก่อนนั่นแหละครับตามนั้นเราก็รอดตายกันมาได้แบบว่าเรียบร้อยทุกคนนะฮะก็นี่แหละนี่คือความแข็งแกร่งของทีมซามัสในปัจจุบันนะครับคือเก่งขึ้นมาเยอะมากๆนะครับเล่นในทุกด่านจริงผมบอกเลยว่าไปทุกด่านได้จริง red zone ตัวร้าย red zone ตัวดีเก่งหมดเลยนะครับก็อย่างที่เห็นว่าทีมมันมีความแข็งแกร่งขนาดไหนเพราะว่าเข้าใจแหละเพราะว่าไอการจะ buff กลับมา buff ทีมซามัสเนี่ย มันไม่รู้จะไป buff ตอนไหนแล้วไงเพราะว่าซามัสมันเป็นทีมที่แคบมากนะครับมันก็ได้แค่แบบในทีมของมันเองช่วงของแม่งเองอ่ะคือแบบมันก็มีแค่นี้แหละนะถ้าจะ buff ในอนาคตเนี่ยก็ไม่รู้จะไปอีกทีชาติไหนไงงั้นก็คือในกิจกรรมเนี่ยอุตส่าห์ buff ให้กับซามัสทั้งทีเนี่ยก็ buff ให้แม่งเป็นที่หนึ่งของเกมไปเลยดีกว่าให้มันแบบแม่งเก่งยาวๆไปเลยให้มันติด meta ตลอดไปนานๆจะได้แบบไม่ต้องมานั่ง buff อะไรเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผมก็นั่นแหละตามนั้นนะครับใครมีความเห็นยังไงกับทีมของซามัสใครเล่นแล้วรู้สึกไงอยากจะมาแชร์ระบายอะไรก็แล้วแต่คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วฮะคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย